วิ่งเหรอ โอ้ย แตก
ดูหลังด้วยเฮ้ย
กลับมารู้กลับมากุ๊กกันหน่อย
ตรงที่เราบอกดิ
เฮ้ยอย่าแยกอย่าแยกแยกตายนะเอา ฉันบอกแล้ว
แอร์จะตายแล้ว
เอามาอยู่กันตรงนี้มาอยู่ตรงนี้หมดเลยมั้ง
โอ้โหหมดแล้วหมดแล้วดันมาดัน
เจ้าสวยมาเจ้าสวยมาเจ้าสวยมา
เรารีกรุ๊ปดิ
เจ้าสวยมาเจ้าสวยมาถอยมาถอยมา
แก๊งที่เยอะที่สุดก่อน อย่าให้มันรีได้ สู้ไม่สู้
หมายถึง ไอ้ที่บอกว่าปิดนี่คือแก๊งไหนนะ ขอชัดๆดิ
อย่าพึ่งเดี๋ยวผมบอกเองอย่าพึ่ง
แก๊งที่เยอะที่สุดไงรอ
เรามองกันด้วยนะพูด
เหลืองไอ้ดำอ่ะนะ
อย่าช็อตติ้งนะ
รอดูก่อนรอดูก่อนพี่รอให้เขาชนกันก่อนดิ พวกเรามัน
ดำ
ม้าตีนปลาอยู่
เหมือนกันนะดำอ่ะ
ดำน่าจะเต็มปะ
พวกเรามันม้าตีนปลาอยู่แล้วอ่ะ ไม่ใช่แบบ
FW เขามีโคเมดด้วย
ใช่หรอ พัฒนาขึ้นแล้วเหรอ
ผมเห็นคนตมแป๊บ
เฮีย
ทำไมมันชอบไม่เห็นคนวะ
ไม่เห็น
ของมันไม่ดีของมันไม่ดี
ใช่หรอ
คอมมันไม่
แต่มันปรับภาพสูงอะนะ
เออตอนมันเล่นมันปรับภาพ
มันปรับภาพสูงนะ
ตอนมันเล่น
ไฮไลท์อะไอชนินอะ
ชนินอะ ดูไฮไลท์มันคือแบบปรับภาพสุดแบบสุดทุกอย่าง
ปรับ motion blur ด้วยไอ้เหี้ย
มันอาจจะเป็นเพราะปรับภาพสูงนี่แหละ
ตอนนี้กูทำอะไรไม่ได้เลย
ไอ้นี่มันมีปัญหาเรื่องแค่ตัวกระพริบนี่แหละไม่รู้เพราะอะไรแต่คอมมันอะไร
วิดีโออยู่
ฮะ
เน็ตเหรอ
เน็ตก็ไม่ใช่
รู้สึกมีการชาไหมล่ะ แบบขยับไม่ได้
อันนั้นมันเน็บอันนั้นมันเน็บ
พี่เมย์ครับขอเพลงหน่อยครับ
มา
เหมือนเราเอาของมาไม่ค่อยเยอะด้วยแหละให้หนูกลับไปของ
แฟด GT
ไม่
มีใครรู้ไหมแฟด GT อัตราเร่งเท่าไหร่
เข้าช้าหน่อย
ชอบเหลือเกินพวกรถที่คนไม่เหลียวเนี่ย
เอาเยอะมากเราต้องแตกต่างดีว่า
เอาอีกแล้วพี่อย่าไปเอาเลย
เมงก็เอาไปดีๆไปเลยพี่เอ้ย
ไม่ถามดิลองจูนเล่น
อย่าถามอย่าห้ามถาม
อย่า
อะไรอาถาม
นั่นรุ่นใหญ่
ใหญ่มา ไปกับ
โอ้ GTB ล้วนหันขวา GTB ล้วน
อันนี้อ่ะหันซ้ายเป็นไงหันซ้ายเขายังมีรถแรงนะเอาจริงหันซ้ายปุ๊บรถแรง
ไอ้เหี้ยหันกลับมาข้างหลัง
ตรงข้ามตรงข้ามก็รถแรง หันขวาก็รถแรง มองกับอาทิตย์
GTB ล้วนเลยเหรอ
ก็พอไหวก็พอไหวก็พอไหว เออก็วัดได้วัดไปวัดไปวาย
GDP นี่ยังไม่ได้แต่งนะทุกคันสองคัน
เขาไหนฟังนะ
เขาไม่รู้
เขาไม่รู้
ไม่รู้แบบ
เขาจะรู้ก็เพราะอย่างนี้เลย
เออไปพูดอย่างนี้เขารู้กันหมด ชาวบ้านเขาก็รู้กันทั่ว
อะไร
แล้วบอสแม่งไปยืนทำอะไรนะดูดิ
นั่น
นั่นเปิด story แล้วหาเรื่องหาตีนนะ
โดนแน่
ว่าโดนแล้ว
เอาสุดท้ายแล้วนะเรา
น่าจะเป็นอย่างนั้น เอาคอยใหม่ก่อนเลยปะล่ะเก็บคอยใหม่ก่อนเลยปะล่ะ
เย็นใจเย็นรอก่อน
นี่ส่วนตัวแหละเจียวส่วนตัวใช่ปะ
นครใหม่เนาะทำไมต้องคอยหมันเนาะ
เจียวเขาทำไมคอยหมั่นถึง2 วันทางเราคนหนึ่งอ่ะ
ทำไมต้องเธอไม่เข้าใจอ่ะ
ผู้หญิงหัวม่วง
เขานับคนเขานับคน
อ๋อ
แม่งเยอะมาก
โคตรเยอะคอยหวัดอ่ะ
ไอเจียว
ว่าเพื่อน
ใช้หัวนำทางชีวิตนะเว้ยอย่าใช้หีนำทางชีวิตเพื่อน
เดี๋ยว
ไม่ไอเจียวใช้หัวไอเจียวใช้หัวอยู่
เกิน
เดี๋ยวทำไมมีฮอทหารด้วยฮัลโหลมายังไงทหารขวาบน
น
ายกเหรอ
อย่าบอกนะ
นายกเหรอ
จะบอกนะ
จะบอกนะ
เราจะเอ้ยโทษทีพี่
ใครอ่ะ
ที่ร้อยอยู่ตรงไหนนะแมปนี้
ใช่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 นายก
ที่ร้อยอยู่ตรงไหนอะแมปนี้
ไม่มีใคร
ยังไม่มีใครเข้าใช่ปะ
ไม่มีใครเข้า
รอไปเลยพี่รอไปเลย
เราไม่เล่นเราไม่เสียหาย
เราไม่รีบเราไม่รีบ
รอ
เราจะยืนจนจบเลยก็ได้
เลย นั่งกันนั่งชิวเลย
ขอดูคลิปที่อัดไว้ก่อนละกัน
พวกเรามันมาตีนปลายรอไปเลย
ถ้าจะไปตะโกนเรียกผมเลยนะ
จริงถ้าจะไปตะโกนเรียกกูด้วยนะแบบกูมือ
ขอดูคลิปก่อน
เฮ้
ห้ามมีใครได้วันเนี้ยห้ามมีใครได้
จ้องกันอยู่เนี่ยสุดท้ายก็หมดเวลาไม่มีใครเก็บได้เชื่อดิ
ไอ้ถูกทางถูกทางเลย
ฝั่งนู้นเยอะไหมอุ้ยฝั่งนู้นก็เยอะนะ
ไอ้เหี้ยกลัวชาวติ้งของเมื่อกี้
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เคียวสวย13 1 2 3โอ้นับไปทัน1 2 3
ทำทรงเท่ไว้ก่อน
7 8 9 10 11 12 13 14
เล่นไม่เก่งก็ต้องเท่ไว้ก่อน
5สีเขียว15
โอ้ยอะสีเขียว15คนเลยเหรอ
1 2 3
ไม่จ้าง
4 5 6 7 8 9 โอ้ไม่ถ้วน
โอลาลาอัตลาลาลาผมว่า
สถานการณ์ตึงเครียด
สถานการณ์ตอนนี้ที่ชายแดนกำลังตึงสี่อะไรนะประเทศทั้ง7ประเทศรวมตัวกันเพื่อชิงดินแดน
รถอะไรอ่ะอ๋อไอเซเว่น
สถานการณ์กำลังตึงอย่างรุนแรงอะนะ
อุ้ยมาเพิ่มอีกแล้วสีน้ำเงินสีตอนนี้ฟ้าเยอะ
เยอะจัดด้วย เยอะจัด
ไม่คอยดูแล้วมันก็ใครเข้าเลยนะเว้ยคอยดูคลิปจะ
ไอ้เขาบอกว่าโดนลุมอ่ะบอกเลยโดนลุมยำ
ผมว่าสีดำน่าจะ
แป๊บนึงประเด็นคืออาหารผมจะหมดแล้ว
อ่ะกินข้าวไหม
ไม่ผมว่าผมจะเข้าไปแล้วก็แบบตีไปดึงให้ใครสักกลุ่มนึงเข้าไปก่อนเอาปะ
เข้าไปแค่คนสองคนพอแล้ว
ไม่คนเดียวพอ
คนเดียวพอ
มันจะหมดแล้วพี่คือผมจะไปดึงให้คน
ไปจุ่มเลยไปจุ่มเลยไป
เฮ้ย
เฮ้ยสุด
เอาว่ะ
เอา
จิเล่จิเล่จิเล่มึงเห็นไหมขวามือมึงอ่ะน้อง
ไอ้เล่วางอาวุธแล้วไอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยโดนไล่โดนไล่
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาว่ะ
เฮ้ยเอ้ยเราเข้าคนเดียวนะ เอา คืออะไรอ่ะ
เราไม่รีบเราไม่รีบเอาแล้วนะเอาแล้วนะข้าวจะหมดพอดีไง
อ๋อข้าวจะหมด
จุ่มแล้วนะเขาจุ่มแล้วนะเขาจุ่มแล้วนะ
นับ
เขาจุ่มตอน
207 206
เราเข้าพร้อมซ้าย
ตีไป10ได้เลยตีไป10เลย
เราต้องตีต่ำดิพี่06 06ตีต่ำ
จะไม่มีใคร
ถ้าไม่มีใครเข้าเราจะเข้าไหม
คือหมดเลยอ่ะ
ไม่ใครเข้าก็ปล่อยไปดิ
เข้าพร้อมซ้ายมือ
เข้าไปก็ตายเสียข้าวอีกกู
เข้าพร้อมซ้ายมือ
เล่นมาเล่นแล้วก็เล่นเถอะพี่
ทางก็ใส่เข้าไป
อยากเล่นอยู่นะ
เข้าพร้อมซ้ายมือ
ใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดิน
ที่แต่เราพูดตีเขาเมื่อกี้นะ
แล้วบอกว่าเอาซัดกันเลยเปล่าอย่างนี้ได้ป่าวะ
โอ้ยใจเย็น
30 วิแล้วนะ
เขาใช้แผนจุ่มทุกคนเหรอวะ
สีฟ้าขยับแล้วสีฟ้าขยับแล้ว
13 6นะ
เขานั่งกันหมดเลยวะ
แล้วขอแล้ว
เขาจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนนั่งไงเขาจะได้ล็อกเป้าผิดไง
เอาใครตายวะนะ
สี่
อ้าวเอาไม่อ้าวเอาออกเขาออกเขาเล่น
แล้วเพื่อเข้าอย่าเข้าไปนะ
ยัง
รอให้มันลดลงเยอะๆก่อนนะให้ฝั่งหนึ่งกลืนก่อนค่อยเข้าก็ได้
แล้วเราจะรอเหลืองเข้าก่อนไหมหรือว่าเราจะเข้าเลย
เข้าเลยดีกว่านะ
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง
เอางี้เลยครับทุกคนไอแบ็คเราต้องไปชุบไอซีก่อนอย่างแรก
ไม่
ไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
รอเลย
นี่เดี๋ยววางแผนให้เห็น
อย่าพึ่งนะ
ไม่ใช่เห็นพี่
คือมันไปขี้หรือมันเข้าหมดเฉยๆเนี่ย
มันเข้าหมดเข้ามันจะหมด
อ๋อ
ทำไมนะนินว่าไงนะ
ไปขี้
เนี่ยถ้าเรา
เหนื่อยมาก
นินว่าไง
ถ้าเข้าไปแล้วโฉบศพพี่ซีเลอ่ะเห็นแทงทางซ้ายป่ะ
มันเด้งไม่หยุด
ไปชุบตรงนั้นนะ เห็นไหมใครอุ้มคนหนึ่งแล้วไปชุบตรงนั้นแล้วก็ไปรวมกลุ่มตรงนั้นเลยถ้าจะเข้าอ่ะ
แต่ถ้าโฉบมาแล้ววิ่งไกลเกินอ่ะระวังนะไม่ใช่
ไกลมากพี่ดูจังหวะดีดูจังหวะ
ให้เพื่อนดูด้วยนะ
เรามายืนไม่เรามายืนแค่ข้างหน้าแล้ววิ่งไปโฉบมาคนเดียวพอ
ใช่แล้วไปตรง
วิ่งไปโฉบคนเดียวพอ
นานแล้ว
ไม่หนูแนะนำว่าให้ไปสองดีกว่าเพราะว่าเผื่อตามหลังไง
ผมว่าถ้าไปสองเขาจะตามมาถมมาปิด
ใช่ตัวเดียวพอโฉบคนเดียวพอโฉบไม่ได้เดี๋ยวกูโฉบเอง
เขาจุบตอนกี่นาทีวะ10เท่าไหร่วะ
สีฟ้าเขาอยู่ในวงแล้วเดี๋ยวเขาก็เล่นยังไง
อันนี้ไม่ได้ดูไอ้รอบสองยังไม่ได้ดู
ผมไม่เห็นเวลาเลย
น่าจะ30 วิแล้วน่าจะจุ่มมา30
หมดแล้วเขาไม่จุ่มแล้ว
เอารีไฟแทงกันใหม่แล้วเอา
ไม่สีฟ้าเยอะจังวะ
สีเหลืองไม่เข้าอ่ะสีเหลืองรอไป
ล้มเลยดูดิไม้ดำแม่งปั๊มเพนหลบยาวๆเลยอ่ะ แบบยืนเป็นวิธีแบบ คลาสสิกเลยที่ว่าอยู่ให้นานที่สุด
ปลูกค่อยหมันปั๊มด้วยอ่ะ
เราไปเก็บไหมเราไปเก็บฟ้าที่เหลือไหม
ไม่พี่เนี่ยพี่
เนี่ยจังหวะเนี้ยเก็บ
ไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยรอก่อนเว้ยยังไงเหลืองก็เข้าเว้ย
เราตัดสินใจที่แรกว่ายังไงไม่ต้องพูดจูงใจเดี๋ยวมันจะ
ใช่รอแค่สีเหลืองเข้าอ่ะ
จริง
เนี่ยจังหวะเนี้ยดำกำลังดีเนี่ย
ไม่ตัวครบอยู่แล้วพี่
เชื่อไหมเชื่อไหมถ้าสมมติเราแม่งไม่เข้านะโดนลำอีกอ่ะ
เข้าเราเข้าแต่เรายังไม่เข้าตอนนี้
ไม่สนใจทำไม
ไม่ต้องแคร์
โดนแล้วเออไปสนใจดิ
เออไหนก็โดนลำอยู่แล้วจะลำอีกหน่อยเป็นไรไหม
โอเคครับ
08
จุ่มวะเขาจุ่มแล้ว
908 908
มันบอกว่าข้าวมันจะหมดพี่ตั๊ก
แสดงว่า738เขาได้กล่อง
ไอซีอ่ะ
ยังไม่ถึง738เรายังไม่ต้องรีบ
แล้วผมก็งงมันเข้าไปทำไม
1 นาที 30
นาทีครึ่งนาที
738 738เขาได้กล่อง
โอ้โห
เหลืองไม่กระดิกว่ะเหลืองรอเราเชื่อป่ะ
เหลืองรอเราเหลืองรอ
ใช่
เหลืองก็รอเว้ย
เราก็รอเหลือง
พี่เดี๋ยวตายแล้ว
เออไป
ไม่คือเราเข้าไปตอนนี้เราก็ตาย
เหี้ยเราส่ง
ใช่
ต้องไปแล้วพี่
ยัง
จังหวะนี้เราว่าต้องไปแล้วนะเท่าไหร่นะกี่
ปล่อย
เอาเลยเดี๋ยว20
ไป
วิ
ไป
รอ10 วิ10 วิ
ควักอาวุธรอก่อนมาควักอาวุธรอก่อน
ใครสั่งอ่ะขอคนเดียวได้ไหม
พี่แบ๊
รอ
เร็วเร็วพี่ผมจะตาย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไป
เฮ้ยมาเซ็ตดิเล่นมันแข่งเลย
เพื่อนมาแล้ว
ยังไม่มีใครเข้าไปเอาเลยเหรอ
หลังกระโดด
เขาไปชุบเขาไปชุบ
เพื่อนมาแล้ว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่แตก
ดูหลังด้วยเฮ้ย
ดีกลับมาลูกกลับมากุ๊กกันหน่อย
ตรงที่เราบอกดิ
เฮ้ยอย่าแยกอย่าแยกแยกตายนะเอาฉันบอกแล้ว
แอร์จะตายแล้ว
เอามาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้หมดเลยมั้ง
โอ้โหหมดแล้วหมดแล้วดันมาดัน
เจ้าสวยมาเจ้าสวยมาเจ้าสวยมา
เรารีกรุ๊ปดิ
ไม่ตายไม่ตาย
เจ้าสวยมาเจ้าสวยมา
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้
เฮ้ยรีบไปช่วยรีบไปช่วยเพื่อนเฮียผมตายผมตายผมตายมาดันม่วงให้หมดมาดันม่วงให้หมด
ชุบชุบมันชุบชุบชุบเลยขึ้นไปชุบข้างบนกรุ๊ปเรียกม่วงมากรุ๊ปดิเรียกม่วงมากรุ๊ปดิ
เฮ้ยมัน
ม่วงม่วงมารวมหน่อย
ดีดีดี
ม่วงม่วงกลับม่วงกลับ
เอาโซนกรุ๊ปก่อน
กันหน่อยกันหน่อย
มึงเลี้ยหมดมึง
เรียรีเสร็จแล้วโถมเลย
รอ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 
ไปเอาเพื่อนมารีก่อนจีน
ไปมากุ๊กก่อนมากุ๊กก่อนม่วงฟังม่วงฟัง
กุ๊กก่อนกุ๊กก่อน ปล่อยเพื่อนปล่อยเพื่อนไปก่อนมันคนเดียว
ม่วงม่วงดีเยอะม่วงดีเยอะมันปิดม่วง
ดำมาดำมารีเสร็จรีเสร็จ
ดีได้ปะ
เก็บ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 ตัวนี้เก็บเก็บ
ต้องดันเหลืองแล้วต้องดันเหลืองแล้วต้องดันเหลืองแล้ว
เกิดว่ะ
ต้องดันแล้วต้องดันเลย
เฮ้ยม่วงรีเยอะ
เดี๋ยวกูไปโฉบมา
ไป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 
เอาดันริมก่อนตรงริมอ่ะตรงริมอ่ะ
รีเพื่อนก่อนรีเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งบัว
แก้วแก้วแก้วมารีก่อนแก้ว
เก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยเฮ้ย
สวย
เนิน
เอาเพื่อนไปรีเอาเพื่อนไปรีเอาเพื่อนไปรี
รีหมด
รีเพื่อนรีเพื่อนกลับมากรุ๊ปก่อนกลับมากรุ๊ปแล้วรอดันถอยมาถอยมาถอยมา
ถอยมา
ถอยมาม่วงถอยมาม่วงถอยมาม่วงถอยมา
ชนเลยชนเลยชนเลย
ตัวเดียวเนี่ยจะเอาปะ
ข้างหน้าโดนเปิดแล้วนะข้างหน้าโดนเปิดแล้วนะ
กุกันเลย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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อุ้ยเหี้ยกูตายพี่ตายพี่ตายพี่ตายหยองหยองพี่ตาย
กลับไปเล่นก่อนกลับไปเล่นก่อนกลับไปเล่นกับเพื่อนรีบมาชุบรีบมาชุบกลับไปเล่น
เกี่ยววุฒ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 แล้ว
แตก
ช่วยแม็กหน่อยผมช่วยอีกตัวให้
สีดำมาทางซ้ายนะ
หลังมาหลังมาดูหลังให้หน่อยเฮ้ยหลังมา
หลังมาหลังมา
แบ็กสไลด์ได้ปะ
เก็บปลาฉลามปลาฉลามเก็บดิปลาฉลามปลาฉลาม
ปากหลามเขาชูปากหลามชู
หน่อยปลาฉลาม
ปากหลามไปเล่นปากหลามไปเล่น
โอตีถอยโอตีถอยโอตีถอยเอาเพนให้โอตีด้วยดำดำลีดำลีข้างหลัง
อย่าลืมเก็บกล่องด้วยอย่าลืมเก็บกล่องด้วย
ดำลีข้างหลังดำลีข้างหลัง
ดำหมดดำหมดดำจะหมดแล้ว
ดำลีข้างหลังเนี่ย
เฮ้ยมึงไหวเอาอ่ะ
มีเพนให้หุ่นไหมมีเพนให้หุ่นไหม
หมดเพนหมด
มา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 
ขอเพนหน่อยขอเพนให้หุ่น
นินมานินมา
เพนหน่อยขอเพนหน่อย
คนละขวดนะกูมีแค่สองขวด
เพนให้หุ่นขอเพนให้หุ่น
เก็บเร็วไปเก็บเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ลุงให้หน่อย
ไปเก็บหมดสายไปเก็บ
ไปจุ่มกล่องคนนึงไปจุ่มกล่องคนนึง
เก็บแล้วเก็บแล้วกล่องเก็บแล้ว มาครบกล่องเลยมาครบกล่องเลยม่วงมาครบกล่องเลย
ลุมเฮ้ยผมเอาผม
ให้ปากให้ปากเล่น สวย
สวยคนสวย
ปาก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 เล่นหน่อย
เย็ดแม่ม่วงโคตรเอาเลยว่ะ
ผมวิ่งด้วย
หมดยังทั้งหมด
เช็คเพื่อนเราด้วยเฮ้ยไปเช็ค
เก็บกล่องก่อนเราเก็บกล่องก่อน
หมดยังวะหมดยังวะ
ได้เราบอกได้เราบอก
หมดยังวะ
จีดีช็อตเมื่อกี้กูลืมเลยว่ากูมีปาก
หมดยัง
นั่นน่ะสิไอ้เหี้ย
ไล่ตีอยู่ตั้งนาน
ยืนแอคอยู่
โทษโทษว่ะโทษว่ะเมื่อกี้ผมแหลมโทษว่ะโทษว่ะโทษเลยโทษเลย
ลองเอาศอก
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่
ช็อตข่าวหมด
ไม่ใช่ช็อตเมื่อกี้
เวอร์มากเวอร์ปะล่ะเวอร์ปะม่วงหลอยโคตรเวอร์เลย
ใช่ใช่ใช่
ม่วงหลอยโคตรเวอร์อะถอดรองเท้าแป๊บนึงยังไม่หล่อ
หงุนใจหายหมดเลยเพนหมดดิ
ยังครับยัง
กูก็หมดเหมือนกันดิ
มีห้าขวด
พี่เหลือขวดเดียวแล้วเนี่ย
นี่กูต้องขอเพนพี่แบ็คเพิ่มแล้วว่ะ
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
ไอ้เหี้ย
ระวังยอง
เก็บอาวุธเลยเก็บอาวุธเลยไม่มีอะไรแล้ว
เก็บเลยครับเก็บอาวุธแล้วก็รอก่อนครับแป๊บนึงแป๊บนึง
รอแป๊บนึง
อย่าเพิ่งเก็บให้เสร็จก่อน
ไอเจียวอีกแล้วไอเจียวอีกแล้วไอเจียวอีกแล้ว
เจออีกแล้ว มันพักไม่ได้เลยนะเรื่องเนี้ย
ของแล้ว อุ้มเลยครับไปอุ้มศพมาเลยไปอุ้มศพมาเลย
ครบแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
เลยนะ
ไปค่อยชุบเลยครับ
อ๋อหมอ หมออุ้มแล้ว ให้หมออุ้มไปเลย
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่ไปศพโล่งหมดเลย
ขอบคุณครับขอโทษด้วยนะครับ
อ๋อไปนู่นแล้ว
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
คนชื่อไข่เจียวอ่ะระวังเลย
เดี๋ยวจีมีน้องเลิฟ
โดนแล้ว หรือยังอ่ะดูซิมีใครอยู่นอก
บอกแล้วถ้าลีมันชนะเว้ยใจเย็น
งุนงุนเพจหมด
ดีนะเราของไอ้แท่นนี้ได้อ่ะ
ไอเจียวมึงสั่งรีบมึงสั่งรีบบวกไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ผมขอโทษเลยขอโทษด้วยเลยขอโทษเลยขอโทษ
ไม่เป็นไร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 
จบละจบละ
ลุงถอยรถนิดนึงดิ
ขาดทุนด้วย
ฮะ งั้นเจอแลนด์นะทุกคนเจอแลนด์ครับทุกคนเจอ
พี่จอเรียกเหรอ
ข้าวเนื้อพี่ดุนข้าวเนื้อเหรอ
ขึ้นมาดิกูหน่วงมาก
เฮ้ยมันไปไหนกันนะ มันมีทางไปเหรอ เหินเหรอเย็นเค เฮียอะไรอ่ะเวอร์มากนะไอ้เหี้ยแล้วแรงรถกูไม่ถึง ไอ้เหี้ยโคตรอับอาย <laughs> ว้ายไอ้ลุงรถแรงไม่ถึงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาเหินข้ามกำแพงกันไปหมดเลยไอ้เหี้ยแต่รถพวกเราเนี่ยแรงไม่ถึงไอ้เหี้ย เออกูก็ไม่ถึงเหมือนกัน ตลกสัส แม่งเอ้ย แรงไม่ถึง เหี้ยกูไม่ได้ซ่อมด้วยอ่ะ ก็ตลก อนาถจัด อนาถจัด แม่งเอ้ยเพื่อนๆแม่งไปกันหมดเลย เพื่อนๆเหินข้ามกันหมดเลย เฮ้ยอะไรอะรถพัง มาก็ซูเปอร์คาร์ก็เท่านั้นแหละ ผมอับอายเหมือนกันนะครับพี่ตั๊ก ซูเปอร์คาร์ก็เท่านั้นแหละครับเขาเหินมารถเขาพังอยู่ดี ผมอย่างลั่น อย่างลั่น